เอาละฮะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีข่าวมาบอกครับ เตรียมตัวฟังกันให้ดีฮะ พร้อมยัง ไป มาชวนไปงาน Original Connect Homemade Dream บอกได้เลยว่าพวกเรานะไปกันครบทีม ไปเจอพี่ๆแก๊งสเตอร์ครบทุกคนทั้งพี่โอ๊คพี่แก้มพี่กุ๊กแล้วก็พี่นนท์ คือเวทีประกาศข่าวสำคัญและที่เราลืมไม่ได้ก็คือไปแจกรางวัล งานมันเปิดสิบโมงเช้าถ้ามาก่อนก็นั่งรอมาไม่ทันมันปิดก่อนก็น่างอสิบห้ากคที่หอศิลป์นะโอเคมาไม่ถูกมันก็ตั้งอยู่ข้างๆ เอ็ม บี เค บี ที เอส สนามกีฬานะขาเปถ้ารถเสียก็ลองเพลย์ออกมาว่า Bad Day ในงานจะเจอนักเขียนที่โคตรดังงานโชว์ของพูนิก้าบอกเลยว่าโคตรปัง และถ้าน้องยังไม่รู้จะไปไหนบอกเลยถ้าไม่มาระวังจะเสียใจ อย่าลืมมานะครับงาน Original Connect นะฮะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับมาเจอกันเย้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย